สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาว บันเทิง
คนไง
กระโปรง
เดี๋ยวนะใส่อันติดกระดุมก่อนค่ะ
เอาติดได้พอโต
ใช้ทางไหน
ที่ทางอันทางนี้
ติดกระดุมได้ไหมล่ะคะเนี่ย
นักเรียนตะ
โอ้ยนักเรียนเสือก็สิติดกระดุมมาได้
ไปชิบนุ่มกว่าสิใหญ่สิบ่อันนั้น
สวัสดีค่ะ เบิงเบิงค่ะเบิงค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ เบิงเบิงจ้าวันนี้วันเสาร์วันเสาร์วันนี้วันหยุดค่ะนาริตาก็จะมีเพื่อนเล่นเยอะหน่อยค่ะ ไว้วันนี้มีพี่เหรอคะ ระวังขาน้องด้วยนะคะพี่โต้ น้องเอาขาขึ้นด้วยค่ะ โอ้ยเอาข้างกัน
ติ๊ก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 จ้าจ้าจ้าไปไปไป
เอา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  ระวังขาน้องด้วยนะคะ น้องกอดแน่นๆนะคะ เดี๋ยวตกค่ะ เดี๋ยวตกนะคะกอดแน่นๆค่ะ เดี๋ยวตก
ขา
กอดแน่นๆนะคะ เดี๋ยวตก
ถือไว้ดีไว้
เดี๋ยวตกนะคะ
สีตกจับไว้
จับเอวน้อง
อย่าน้อง
อย่าน้องตก
นั่นจับไว้จับไว้
นั่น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 
เอว นั่งหนาว
นั่งหนานั่งหนาน้องนั่งหนา น้องนั่งหน้า
เดี๋ยวพี่กันเงาเลยบ่ มา
เอาเจ้าคีสมบัติ
ไปใส่ชุดนักเรียนไปโรงเรียนไหมปั๊บกันเลย
ชุดนักเรียนอยู่ไหน ใช่ล่ะ หนูจะไปไหนน่ะ
แต่ลองชุดนักเรียนไหม
นักเรียนค่ะ
ติดบ่ ติดบ่ได้ได้ไหม
ฮะ
ติดบ่ได้
งูยังบักไก่เลย
ต้องสอดข้างใน
ไปโรงเรียนเนี่ย
เอาซ้ำนี่ล่ะปล่อยไว้แค่นี้ล่ะ
ใส่ไม่ได้ค่ะใส่เอารองเท้าก่อน ใส่กระเป๋าด้วย ใส่บ่ได้สวย กระโปรงใส่บ่ได้เลย แนนอิงดิ่ง
เอาไปเปลี่ยนใหม่เขาเหลือ
เอา
เพราะว่าหมกย่างมันก็บ่ได้
โอ๊ย เก็บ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 ไว้ค่ะ
ใส่รองเท้ากันดูรองเท้าใส่ได้บ่รองเท้าร่องแล้วมันบ่ เอาปลดรองเท้าให้น้อง
เป็นอ่ะ
ปลดว่าเป็นกิน ไอ้โต้ปลดรองเท้าว่าเป็น
มันเป็นอันนั้นบ่แม่น
โอ้ยโบมีกระดึงที่อันนั้นขาตัว
ไปเปลี่ยนใหม่ค่ะ
ใส่รองเท้าด้วยลูก
ใส่รองเท้าค่ะ ก็
โอ้ยตอนนี้ตนกระโปรงเด้บานยังอยู่คืบหนึ่งหุ่น
โรงเรียน
อันนี้เบอร์อะไรเนี่ย
ทำไมคะ
โอ้ยสงสารกระโปรงเด้
โอ้ ย
เอาแขนลูกแขนออกสีดำเอาไว้ไว้เอาไว้กระบอกไว้เร็วมันจะบอกให้เปลี่ยนสีดำก่อนเร็ว
โอ้ยตอนนี้ตนสุดเด้บานนี่ ซื้อสุดนักเรียนมาใส่อย่างดี
แม่
แล้วพี่ขอตบหนูมา
เอาไป
โอ้ยโอ้ยหันใจไม่ออกถอดชุดก่อนค่ะอย่าเพิ่งไปให้พี่โต้ถอดชุดให้ก่อน
ค่ะ
ติดกระปลดกระดุมก่อนโอ้ยสุดกระหันใจไม่ออก เดี๋ยวปลดกระดุมออกก่อนค่ะมันร้อน รอก่อน รอก่อนค่ะ
อะไร
ปลดกระดุมแป๊บนึงค่ะ
โอ้เออไปไปไป โอ
เอาไปปลดอยู่ด้านนอกโอ้ยเป็นตาหยาเถอะเนาะ
้ ใส่ก็ เห็นไหมเห็นว่ากับถอยไปเลยดิ
นั่นนั่นนั่นไม่ถอดไม่ได้นั่นได้แล้วได้แล้ว โอ้ย
พาไปโต๊ะพาไปดีให้ถุงไว้
พับไปดีๆ โอ้เท้าสวย
คุณยุ่งโต๊ะคุณยุ่งโต๊ะคุณยุ่ง
โอ้เท้าสวย